ข้อต่อมาข้อที่ 25 ค่ะ เป็นเรื่องของการหายใจนะคะ ระบบหายใจเนาะเขาบอกว่ากราฟแสดงความดันย่อยของ ออกซิเจนเนาะเมื่อวัดในบรรยากาศและวัดบริเวณต่างๆของร่างกายของชายคนหนึ่งที่เดินทางไปเที่ยวสถานที่ A และ B โดยเป็นไปแบบเช้าเย็นกลับเป็นดังนี้นะคะ มีการกำหนดให้ความดันย่อยของแก๊สออกซิเจนเนาะนะคะ ที่ระดับน้ำทะเลเท่ากับ 150 มิลลิเมตรประหลอด หมายความว่าสถานที่ B นั้นนะคะในอากาศมีความดันย่อยของแก๊สออกซิเจนต่ำกว่า 150 มิลลิเมตรประหลอด หมายความว่าสถานที่ B นั้นเป็นที่สูงอาจจะเป็นภูเขาสูงหรือเป็นที่ราบสูงนะคะ สถานที่ A ก็คือสถานที่เป็นที่ราบระดับน้ำทะเลตามปกติโอเคไหมนะคะเขาบอกว่าจากข้อมูลข้อใดถูกต้อง สถานที่ A และ B ชายคนนี้มีอัตราการหายใจเท่ากันผิดค่ะ สถานที่ B ชายคนนี้ควรพกแก๊สออกซิเจนกระป๋องเนาะเพื่อใช้เมื่อรู้สึกวิงเวียนคำตอบคือถูกต้องนะคะ เพราะว่าอะไรคะแก๊สออกซิเจนในอากาศเนาะค่อนข้างเบาบาง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมีการพกแก๊สออกซิเจนกระป๋องไปนะคะเพื่อทำให้ นะคะเหมือนกับว่าเอาไปใช้เนาะเพื่อเพิ่มออกซิเจนให้กับร่างกาย เพื่อว่าจะได้ลดการที่ออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอนะคะ ต่อมาสถานที่ B เนาะร่างกายชายคนนี้จะมีการระบายออกซิเจนในเลือดได้ดีกว่า A ผิดค่ะ สถานที่ B ร่างกายของชายคนนี้จะมีการแลกเปลี่ยนแก๊สบริเวณถุงลมปอดได้ดีกว่า A ผิดค่ะ จะดีกว่าได้ไง เพราะแก๊สออกซิเจนในถุงลมอ่ะมันน้อย มันแทบจะเท่ากับนะฮะ แก๊สออกซิเจนในหลอดเลือดเวนอยู่แล้วถูกไหมนะฮะสถานที่ B เนาะชายคนนี้มีโอกาสเกิดการสะสมกรดแลคติกในกล้ามเนื้อนะคะ น้อยกว่าเมื่อวิ่งไม่จริงค่ะ เพราะว่าอะไรคะ มันมีปริมาณของแก๊สออกซิเจนต่ำอยู่แล้วถูกไหมนะคะ พันข้อนี้เนาะตอบข้อ 2 ได้เลยค่ะ ง่ายมากข้อนี้